โอเค แสงมา ภาพมี พร้อม สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ สวัสดีครับทุกคนมาพบกับหาของเข้าบ้านนะฮะ และ EP นี้เราจะคุยกันเรื่อง Chandelier หรือว่า Chandelier นั่นเอง ภาษาไทยคือโคมระย้านะ เทรนด์การแต่งบ้านในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกคนผมว่าจริงๆ Chandelier เนี่ยเป็นสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้ฮิตมาก เพราะว่ายุคนี้คนส่วนใหญ่ก็จะไปทางแบบ modern minimal อะไรอย่างนี้กันเป็นส่วนใหญ่ Chandelier เนี่ยมันเลยเหมือนกับว่าถูกจำกัดอยู่ในคนที่เขาเล่นกันแบบเฉพาะกลุ่ม แต่ถ้าพูดกันตามตรงนะเราปฏิเสธไม่ได้นะทุกคนว่า Chandelier เนี่ยมันเป็นโคมไฟที่ถ้าเราไปเห็นมันด้วยตาเนื้อเนี่ยมันสวยมากเลยนะแล้วถ้าเกิดเราใส่เข้าไปในบ้านเราปุ๊บเนี่ย บ้านเราจะดูดีขึ้นมาทันทีแต่ทีนี้หลายๆคนที่กำลังทำบ้านอยู่เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบอุ้ยเนี่ยเดี๋ยวบ้านหลังต่อไปนะฉันจะใส่ Chandelier ไว้สักตัวหนึ่งตรงกลางห้องนั่งเล่นเลย แต่เลือกไม่เป็นไม่รู้เลือกยังไงมันต้องไซส์ไหนขนาดเท่าไหร่อันนี้เยอะไปไหมอันนี้น้อยไปไหมมันเลือกไม่ถูกแล้วผมรู้สึกว่าด้วยมูลค่ามันที่มันค่อนข้างสูงอ่ะแบบช่อหนึ่งหลักเป็นแสนหรืออาจจะเป็นล้านแบบเนี้ย เราไม่สามารถปล่อยให้ลำพังดีไซเนอร์ของเราอ่ะเขาเลือกแค่คนเดียวได้เจ้าของบ้านอ่ะต้องถูกใจสิ่งนี้ด้วยดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้หาของเข้าบ้านเราจะไปพูดถึงเรื่อง Chandelier กันจะพาไปรู้จักว่ามันมีแบบไหนบ้างมันเลือกยังไงแล้วเวลาเราเดินเข้าไปในร้านขายโคมไฟอ่ะเราจะได้คุยกับเขาถูกวันนี้ไปคุยเรื่อง Chandelier กัน ก่อนอื่นทุกคนคิดว่า Chandelier เนี่ยมันเกิดมากี่ปีแล้วครับ100 ปี200 ปี300 ปีไม่ครับจริงๆมันเกือบ600 ปีแล้วนะวัตถุสิ่งนี้คือมันเป็นสิ่งที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมากๆไอ้คำว่า Chandelier ภาษาอังกฤษก็คือ candlestick นะครับแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้านะ Chandelier เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นเหมือนกับ เราเรียกว่าอะไรแคร่เหรอเป็นของที่เอาไว้วางเทียนไขอะแล้วก็ชักลอกขึ้นไปอยู่บนเพดานอะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นในหนังแบบว่ายุค Middle Age พวกแบบ Game of Thrones อะไรแบบนี้เราจะเห็นเป็นแบบเทียนไข ลอยอยู่ข้างบนซึ่ง นั่นแหละเขาก็เรียกว่า Chandelier แหละในสมัยนั้นแล้วทีนี้วิวัฒนาการของมันเนี่ย Chandelier ตอนแรกๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนกับเป็นไม้อะวันหนึ่งมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นวัสดุแบบอื่นเช่นอาจจะเป็นโลหะอาจจะเป็นทองเหลืองอาจจะเป็นทองหรือจะเป็นเงินก็ได้เพิ่มความหรูหราขึ้นมา จากเดิมใช้แค่ในโบสถ์หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมอาจจะเข้าไปสู่ในวัง แต่ทีนี้สิ่งที่มันเป็นตัวเปลี่ยนเกมจริงๆเนี่ยมันคือก็เกิดขึ้นประมาณสัก100-200 ปีก่อนหน้านี้ก็คือไฟฟ้านั่นเองนะวิวัฒนาการของไฟฟ้าของหลอดไฟเนี่ยมันมาทำให้มันมาทดแทนเทียนไข แล้วมันก็เลยเกิดวิวัฒนาการขึ้นอีกครั้งหนึ่งใน Chandelier กลายเป็นโคมระย้าเป็นโคมไฟขนาดใหญ่ แบบที่เราเห็นแบบทุกวันนี้แหละ ภาพจำของ Chandelier เนี่ยหลายๆคนจะรู้สึกว่ามันควรจะอยู่ในบ้านที่แบบเป็นสไตล์คลาสสิก เพราะว่าตัวมันเองก็ดูมีความคลาสสิกมากๆ ถูกไหม แต่ว่าจริงๆแล้วเทรนด์การแต่งบ้านยุคปัจจุบันน่ะเริ่มเห็นเยอะมากๆแล้วที่จะมีการเอา Chandelier เนี่ยมาใส่ในบ้านสไตล์โมเดิร์นหรือ even minimal ก็แล้วแต่ เราจะเห็นสไตล์ของหน้าตา Chandelier ที่มันมีความหลากหลายมากๆ ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จัก Chandelier หลากหลายรูปแบบกัน ไป วาร์ปมาอีกที่หนึ่งแล้วฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมของ SPlamp ซึ่งเขาเป็นคนนำเข้าโคมไฟจากหลากหลายแบรนด์เลยทุกคน แล้วก็เชี่ยวชาญมากเรื่องของ Chandelier นั่นเองนะ ซึ่งใครอยากเลือก Chandelier เข้าบ้านนะมาหาเขาเลยนะเขาเชี่ยวชาญมาก แต่วันนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันคือ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังตามหา Chandelier อยู่เนี่ย ฉันต้องคำนึงเรื่องอะไรบ้าง คุณอาจจะชอบความสวยงามของมัน แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงเนี่ย อันดับแรกเลยนะ ผมอยากให้ทุกคนดู Chandelier อันนี้ก่อน ซึ่งนี่เป็นภาพจำของ Chandelier ในอุดมคติที่หลาย ๆ คนมีในหัว เป็นโคมไฟช่อใหญ่เนาะ แล้วก็มีความสูงซ้อนกันหลาย ๆ ชั้น ประดับด้วยคริสตัล มีความหรูหราอะไรแบบนี้ เวลาเรานึกถึงภาพ Chandelier เราก็จะนึกถึงอะไรประมาณนี้ แต่สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเป็นอันดับแรกเวลาเราจะเลือกซื้อคือขนาดนะครับ เพราะว่า Chandelier เนี่ยมันมีหลายไซส์มาก อย่างไซส์ที่เราเห็นอยู่เนี้ย กว้าง diameter เนี่ยรัศมีกว้าง 2 เมตร ความสูง 3 เมตรนะครับ ซึ่งโชว์รูมที่เรายืนอยู่เนี้ยฝ้าเขาสูงประมาณ3เมตร50อ่ะใส่เข้ามาแล้วแขวนข้างบนเนี่ยปลายสุดด้านล่างอ่ะเกือบจะติดพื้นอยู่แล้วนะ คือแบบนี้คือใส่ไม่ได้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยไอ Chandelier ที่ช่อใหญ่ขนาดเนี้ย เราต้องดูว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นฝ้าแบบ double volume หรือเปล่า สูงแบบ 5 6 7 เมตรหรือเปล่านะฮะ ไม่งั้นเนี่ยมันวางเข้าไปมันก็จะคับเต็มที่ไปหมด จริง ๆ มันจะต้องมีระยะในการมองด้วย เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนใช่ป่ะที่จะมอง Chandelier อย่างนี้นะไม่มีใครใส่แบบตรงที่มันสูงๆจนเกินไป Chandelier เนี่ยห้องเราจะต้องกว้างด้วยนะครับให้มันมีระยะให้เราถอยมา แล้วชื่นชมความสวยงามของมันทั้งช่อแบบนี้ sizing เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ อย่างสมมุติเป็นบ้านของคนทั่วๆไปความสูงฝ้าประมาณสัก 3 เมตรกว่าๆเนี่ยลองดูเป็นตัวข้างบนนี้แทนไหมเนี่ยที่แบบว่าห้อยลงมาแล้วความสูงมันกำลังพอดี คือเลยเหนือหัวขึ้นไปนะฮะไม่ชนแต่ว่าอยู่ในระยะที่สายตาเนี่ยมองขึ้นไปยังเห็นรายละเอียดต่างๆได้อย่างชัดเจน ทีนี้บางคนก็จะรู้สึกว่าแล้ว Chandelier เนี่ยมันมีแบรนด์หรือเปล่า จริงๆมันมีนะ Chandelier ดีๆเนี่ยเป็นของมีดีไซน์มีแบรนด์นะครับแล้วแต่ละอันก็จะมีประวัติความเป็นมาของเขา อย่างแบรนด์ที่เราเห็นอยู่นี้เป็น Chandelier จาก Iris Crystal Bohemia ซึ่งอันนี้เป็นแบรนด์จากสเปน เขาเป็นแบรนด์ที่ผลิต Chandelier โดยเอาคริสตัลเอาส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมาจากโบฮีเมียก็คือเช็กรีพับลิกนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนจะรู้จักอยู่แล้วว่าถ้าเป็นคริสตัลนะต้องที่เช็กเลย เพราะว่าเขาโด่งดังมากๆ แบรนด์นี้สิ่งที่เขาจะเชี่ยวชาญมากๆ ก็คือเรื่องของงานคริสตัลแบบนี้แหละ ซึ่งตัวอย่างรุ่นนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นรุ่น Imperial นะครับ เป็น Chandelier รุ่นท็อปของเขาเลยตัวใหญ่มาก มันจะมีรายละเอียดหลายๆส่วนที่เป็นคริสตัล ไม่ว่าจะเป็นตัวพวกเม็ดคริสตัลที่อยู่ด้านล่าง ช่อต่างๆ หรือว่าตัวก้านเนี่ยก็เป็นแก้วคริสตัล ไม่ว่าจะเป็นตัวฐานรองหลอดไฟเนี่ยก็เป็นแก้วคริสตัลเหมือนกันนะคือแบบว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะให้ look ที่แบบดูมีความระยิบระยับมากๆ แล้วมันจะแบบสะท้อนแสงกันไปมาเพิ่มความสวยงามให้กับตัวช่อของมัน ทีนี้คริสตัลดีๆ ดูยังไง หลักๆเลยทุกคนมันคือเรื่องของความใสนะครับ ยิ่งเวลาเรามามองใกล้ๆเนี่ยแล้วเราเห็นแสงที่มันทะลุผ่านแล้วมันสะท้อนออกมา ถ้ามันสวยเราจะเห็นแล้วเรารู้ว่ามันใช่นะฮะ คือถ้าพูดกันตามตรงนะงานคริสตัลเดี๋ยวนี้มันมีก๊อปปี้กันเยอะทุกคนแต่สิ่งที่ Iris Crystal เขาเก่งมากๆ ก็คือเรื่องของความใสความ pure ของตัวแก้วคริสตัลของเขานี่แหละ และอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้คือสีครับ คือคริสตัลเนี่ยทำให้มันใสเฉยๆอะ ไม่ยากเท่ากับทำให้มันใสแล้วก็มีสีด้วย Iris Crystal เนี่ยเขาจะมีสีให้เลือกหลากหลายสีเลยเป็น 10 สีเลย สีของเขาเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ มันจะดูไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไป มันกำลังดูผู้ดีอยู่อะทุกคน แล้วมันจะมาช่วยเพิ่มแบบเหมือนกับมิติใหม่ๆให้กับดีไซน์ของเรานะครับ อย่างสีที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นสีชื่อฟูเม่นะฮะ มันจะเป็นเทาอมม่วงม่วงอมน้ำตาลนิดๆ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันดูผู้ดีมากเลยทุกคน อย่างรุ่นนี้จะชื่อรุ่นว่าโมนาโคนะฮะ แต่เป็น double tier นะ ก็จะเป็น 2 ชั้นแบบนี้ จะวางบนเหนือโต๊ะกินข้าวก็ได้กำลังดูสวยนะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็เป็นโมนาโคเหมือนกัน แต่เป็นแบบว่าเป็นชั้นเดียวนะครับ ทีนี้บางคนจะรู้สึกว่า เอ้ย แล้ว 2 รุ่นนี้มันจะดูคลาสสิกเกินไปสำหรับบ้านเราหรือเปล่า บ้านเรามันออกจะโมเดิร์นใช่ไหมดังนั้นผมอยากพามาดูอีกรุ่นหนึ่งที่ผมว่าดีไซน์มันจะแตกต่างกันไปเลยนะครับ อย่างนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขานะ ชื่อว่า Jude นะครับ Jude Jude นี่แหละ จะสังเกตว่ามาจากแบรนด์ Iris Crystal เหมือนกันนะ แต่ว่าดีไซน์นี่คนละแบบเลย อันนึงจะดูคลาสสิกมากๆ แต่ฝั่งนี้จะดูโมเดิร์นมากๆ เอาใส่เข้าไปในห้องที่แบบว่าเป็นการตกแต่งแบบเรียบๆเนี่ยทำให้ห้องดูเด่นขึ้นมาเลย แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมือนแค่โคมไฟอ่ะ มันเหมือนกับเป็น art object อะไรบางอย่าง แล้วมันก็สามารถ customize สีได้ด้วย แก้วคริสตัลแบบนี้เราจะเปลี่ยนให้มันจากเขียวเป็นสีฟ้า สีม่วง สีส้ม สีเหลืองอะไรแบบนี้สามารถทำได้ แล้วก็จะเลือกแบบที่เป็นใสๆแบบนี้ หรือเป็นแบบ frosted glass ที่เป็นขุ่นๆแบบนี้ก็ทำได้เช่นกัน ทีนี้ครับก่อนหน้านี้เราดูโคมไฟสำหรับ space ที่มันใหญ่ๆ อย่างเช่นแบบพวกห้องรับแขกห้องโถงกลางมาแล้วใช่ปะ เรามาดูอะไรที่มันเหมาะกับ space ที่มันเล็กลงมาบ้าง อาจจะเป็นโต๊ะกินข้าว หรืออาจจะเป็นห้องรับแขกที่เป็นห้อง living room ของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่กับแบรนด์โคมไฟที่ชื่อ Castro นะครับ เป็นแบรนด์จากโปรตุเกสนะ แล้วก็มีอายุระดับ 40 กว่าปี 45 ปีเหมือนกัน ซึ่งแบรนด์นี้ดีไซน์ของเขามันจะแตกต่างจาก Iris Crystal แบบชัดเจนเลยเห็นไหมทุกคน มันจะมีความ abstract หน่อย งานของเขาเนี่ยจะเน้นพวกแบบทองเหลืองกับคริสตัลผสมกัน อย่างรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Mondrian นะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นแบบว่ามันจะเป็นงานทองเหลืองเป็นแผ่นทองเหลืองแบบนี้ ซึ่งจะมี 2 texture มีทั้งที่เป็นแบบว่าbrush แบบนี้ แล้วก็เป็นแบบ hammer แล้วก็จะมีช่อของคริสตัลที่ห้อยลงมาแบบนี้นะเป็นช่อเม็ดๆ ซึ่งคริสตัลนี่เราก็เลือกได้นะว่าจะเอาจากแบรนด์อะไร จะเอาจาก Swarovski จะเอาจาก Asfo Crystal ก็สามารถเลือกได้ อย่างถ้าเกิดเราดูความสูงโดยรวมของตัวโคมไฟอันเนี้ยมันจะไม่ได้สูงมาก ประมาณสัก 60-70 เซน แต่ว่ามันจะ span กว้าง มันจะเหมาะกับเอามาวางแบบกับโต๊ะกินข้าวอะไรแบบนี้ที่มันฝ้ามันอาจจะไม่ได้ต้องสูงมาก แต่ว่ามันต้องการพื้นที่ที่กว้างหน่อยนะครับ และอย่างรุ่นนี้ก็เป็น Mondrian เหมือนกัน ที่เป็นแบบว่าดีไซน์ที่แบบช่อเล็กลงมานะครับ หรืออีกแบบหนึ่งที่เราก็เห็นบ่อยมากตามพวกแบบบ้านตัวอย่างอะไรแบบนี้นะก็คือเนี่ยเป็นไฟวงแหวนแบบนี้ อย่างรุ่นนี้ชื่อว่า Spatium นะครับมาจากคำว่า space ในภาษาละตินเนี่ยแปลว่าช่องว่าง ซึ่งมันก็ดูเหมาะกับความเป็นแบบไฟวงแหวนแบบนี้ใช่ไหมแล้วมันจะมี detail ด้านล่างด้วยนะ ตรงแผ่นทองเหลืองที่มันมาปิดฉลุด้านล่างตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยเพิ่มแบบดีไซน์ให้มัน หรือในทางกลับกันคุณอาจจะอยากได้ช่อที่มันเป็นช่อทรงแคบแต่ว่าสูงหน่อย เอาไปไว้ตรงแบบพวกโถงบันไดอะไรแบบนี้นะครับ อย่างรุ่นนี้ก็จะชื่อว่าทัสคาเนียเขาได้ inspiration มาจากไร่องุ่นที่ทัสคานีนะก็จะแบบว่าเป็นช่อที่ย้อยลงมานะครับ มีดีไซน์ที่มันดูมีความเป็นธรรมชาติเข้ามาแฝง biomorphic หน่อยนะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ Castro ทีนี้ครับ สำหรับบางคนอาจจะบอกว่าไม่ฉันไม่ได้ต้องการให้ โคมไฟมันต้องดู modern ขนาดนั้น ฉันอยากให้มันดูคลาสสิกไปเลย ให้มันแบบเข้ากับสไตล์แบบที่มีความวิจิตรมีความแบบดูมี detail มากขึ้นมาอีกนะฮะผมอยากให้รู้จักกับแบรนด์นี้นี่คือแบรนด์ Euro Luce นะซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์สัญชาติอิตาลีแล้วก็จริงๆค่อนข้างใหม่อายุเขาประมาณสัก 25 ปีเท่านั้นเอง แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าจริงๆเขามีโคมไฟหลากหลายสไตล์ ทั้งแบบ modern ก็มีแบบคลาสสิกก็มี แต่ตัวที่โชว์อยู่ตรงนี้ผมอยากจะบอกว่า detail มันไปอีกขั้นหนึ่งว่ะทุกคนมันมีความแบบเป็นงานอิตาลีมากๆอ่ะอย่างรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าเอลซ่าถ้าเกิดเรามาสังเกตใกล้ๆนะทุกคนมันจะเป็นคริสตัลแบบ2ชั้นและเป็นสี two-tone ข้างในอ่ะมันจะเป็นสีทองแล้วข้างนอกมันจะเป็นสีใส แล้วเขาเป่าให้มันรวมอยู่ในแบบก้านคริสตัลอันเดียวกัน ซึ่ง detail มันจะดูแบบพิเศษขึ้นไปอีกอะแล้วก็จะมีพวกเหมือนกับงานทองเหลือง มีคริสตัลสีส้ม สีเหลืองแบบอำพันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมาผสมกันทำให้เหมือนกับว่ามันเพิ่มลูกเล่นของดีไซน์เข้าไปอีก คือมันเหมาะกับเป็นชิ้นที่แบบเราจะมายืนสังเกตใกล้ๆ ดูลักษณะ detail ช่อเล็กช่อน้อยของมันอ่ะ และอย่างข้างๆกันอันนี้อีกรุ่นหนึ่งชื่อว่าจูเลียนนะครับ อย่างรุ่นนี้ผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันไหมนะ แต่ผมรู้สึกว่าตัวก้านคริสตัลของเขามันจะดูแบบมันจะดู flow มากเลย มันเหมือนกับเป็นเหมือนกับ ชายผ้าที่มันย้อยลงมา มันจะให้ความรู้สึกที่มันลื่นไหลมาก แล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะประดับด้วยเป็นเหมือนกับสร้อยทองเหลืองที่ลงมาเป็นคริสตัลสีแดงนะฮะ ให้ความรู้สึกที่มันเหมือนกับเป็นงานจิวเวลรี่แล้วว่ามันเหมือนกับ detail มันไปอีกขั้นหนึ่งเหนือไปกว่างานโคมไฟทั่วๆไป แล้วก็แบรนด์ Euroluce เนี่ยเขาจะใช้คริสตัลของ Swarovski ทั้งหมดเลยนะ ทีนี้มายืนอยู่ตรงนี้มีใครเคยสงสัยไหมว่าเวลามันเป็น chandelier ที่แบบ detail เยอะขนาดเนี้ย แล้วถ้าฝุ่นจับอ่ะเราจะทำความสะอาดยังไง จริงๆแล้วมันมีวิธีนะทุกคนคือพวก ตัวที่ยึดอยู่กับเพดานพวกนี้จริงๆมันจะเป็นรอกนะครับเราสามารถลดระดับมันลงมาได้เราก็จะจ้างทีมช่างที่เขามีความชำนาญเนี่ยเขาจะค่อยๆมาเช็ดทีละก้านเลยทำความสะอาดทีละอันให้มันรู้สึกแบบมันยังมีความเงางามเหมือนเดิมแล้วก็ชักรอกกลับขึ้นไปใหม่นะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันมีวิธีของเขาอยู่นะจะได้คลายข้อสงสัยกันไปนะครับแต่ทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่าทั้งหมดนี้มันยังคลาสสิกไม่พอนะฮะผมพามาดูห้องข้างๆกันตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าห้องของคุณเนี่ย มีความเป็นแบบแต่งสไตล์หลุยเลยอะ แบบว่าคลาสสิกมากมีบัวสีทองเหลืองประดับอยู่รอบห้องเก้าอี้แบบขาสิงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้ว chandelier แบบคริสตัลอ่ะมันก็ยังคลาสสิกไม่พอนะมันจะต้องเป็น chandelier ลักษณะแบบนี้แหละที่เป็นเหมือนกับเป็นงานทองเหลืองไปเลยที่มันให้ความรู้สึกเหมือนกับวินเทจย้อนยุคไปเลยซึ่งอันนี้จะเป็นแบรนด์ชื่อว่า Pozzoni นะครับ Pozzoni นี่ก็เป็นแบรนด์จากอิตาลีเหมือนกันอายุก็ค่อนข้างจะเก่าแก่แล้ว60 ปีแล้วซึ่งงานของเขาเนี่ยมันจะละเอียดไปอีกขั้นหนึ่งทุกคนคือก้านทองเหลืองตรงนี้คืออันนี้เขาเหมือนกับจำลองเป็นรูปทรงของช่อดอกไม้มันก็จะมีความแบบเล่น detail ตรงก้านทองเหลืองของเขาออกมาให้มันแบบมี ลวดลายที่มันแบบเหมือนเป็นงานแกะสลักอะแบบ handcraft ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับแล้วทองเหลืองของเขานี่ก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะสมมุติว่าอยากจะให้มันออกไปทองมากกว่านี้หรือ fade ออกมามากกว่านี้หรือให้มันแบบเป็น rose gold pink gold หน่อยเนี่ยสามารถ custom ได้นะครับซึ่งอันนี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยากจะพามาทำความรู้จักนั่นเองนะ โอเค ซึ่ง ทั้งหมดตรงนี้นะฮะ ผมคิดว่าวันนี้หลาย ๆ คนน่าจะ get idea แล้วว่า chandelier เนี่ยมันเป็นยังไง มันเลือกยังไง โลกของเขาเนี่ยมันมีให้เราเลือกอีกมากมายหลากหลายเลยนะ แล้วผมคิดว่าคนที่ชอบเนี่ยวันนี้ดูคลิปนี้จบน่าจะมี reference ในหัวแล้ว แต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากจะเลือกสรร chandelier เข้ามาในบ้านนะฮะ ลองมาติดต่อทักหา SPlamp เขาได้นะครับ เขาเป็นคนที่แบบเรียกว่าเชี่ยวชาญเรื่องของไฟ แล้วก็โคมไฟแล้วก็ chandelier ทั้งนั้นเลยนะครับ เขามี chandelier ให้เลือกมากมาย หลากหลายแบรนด์ มีมากกว่าที่ผมเอามาให้ดูในคลิปนี้อีกนะ แล้วก็มีหลากหลายราคา สมมุติบางคนมีงบจำกัดหน่อย แต่อยากได้ของคุณภาพดีก็มาทักหาเขาได้ เขามีโชว์รูมตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ใต้วิดีโอนี้แล้วกันนะ วันนี้หาของเข้าบ้านตอน chandelier จบลงแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า BoomTharis บ๊ายบาย